มาที่นี่ อ่ะ ต่อดู อู้มีฮอนมิดป่ะ <laughs> ต่างซื้อมิดได้ป่ะมิดแท้มิดปลอมนี่ เอาตัวนี้ละ ไปเฮ้าบัดที่นี่
Sword always for Demacia.
เอาของก็ตามจนจัดมาให้ละตัวนี้จำได้ว่ามันกาลิน ตัวปั้นที่จังโมทอดในอาวีได้นี่ มาลองเบิ่งดู อันนี้เป็นตัวละคร LOL ตามจริงต้องว่า RV กับ LOL คงสิแม่น RV มันเป็นเกมผสมร่างกันระหว่าง LOL กับฮอน <laughs> มา นี่ของแท้ต้องเกมนี้ หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว เขาเล่นไหนวะ มีเดามีอีนี่ไม่ดอก ซับมันบ่นี่ อันจะเล่นแค่รีให้เล่นซับปะ อันนี้น่าเล่นกลางเอออันนี้เล่นกลาง มีปลาบ่ปลาหนึ่ง อันนี้อย่างออฟเลียนบ่ อันนี้ซับ ลองได้ดีวะไปเล่นไหน มาไปเล่นไหนก็ตาม โอเคโดดหอดลอยแล้วของเฮา กาลิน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 ให้กาเล่นปะ ไปคงจะซื้อกับบอกไงก็ มาแล้ว
You are on the mirrored side of the
อันดับแรกออกอย่างก่อน
Lanes are swapped.
นี่เลยหัวใจ
Welcome to Wild Rift.
ไปใส่ไปใส่เจ้าสิไปใส่
Our courage must never waver.
เป็นมุกข่อยบ่ หรือสิไปเล่นกลางโอเคมึงเจ้าไปพูนเด้อขอสิไปนี่มาเฮา อันดับแรกกับปั้นปั้นไว้ทาตัวนี้ป้ามันบ่วะมีดนี่ป้าเด้เนาะ
Minions
ฟาร์มก่อนโอ้ผีป้าพี่ เอาเลยจานเอาเลยจานเอาเลยบ่ได้ว่า เขาเห็นหน่อยดิเขาเห็นหน่อยดิ
Come forth. You will find honor in
ปั้นทำไมเห็นแล้วก็ปั้นปั้นแล้วก็ตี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 เฟิร์สบัตเฟิร์สบัตได้บ่เฟิร์สบัต ถอยถอยถอยเจ็บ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 เปิดโลเปิดโลเปิดโลมาสิแม่มันนี่ อะไรไปก่อนหนึ่งตัวเออ ถอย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 ไม่แม่มาค้ำ
Demacia marches as one.
มาออกมาตีล่ะ บอกมาวะ เอาปันปันปันมิเนียนสุดดีห้องก็คงสิถอย เออเออเออ
This world
เอาแม่ตีมาตีมาตีอู้มันมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวถอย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  ถอยก่อนเด้อขอถอยก่อน กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน มันตีเก็บพดเว้ย
By law or by sword.
เจ้าคือบ่ถอยปะ มา
Fight for those who cannot.
เคลียร์เลือดเต็มแล้วไปสู่ต่อ อู้มันมี มันแก้บอร์ดปะ นี่ไม่ได้เป็นซับอีหลีตัวนี้ มาพร้อมแรงใส่แล้วข่อยพร้อมแรงใส่แล้ว
Our land.
มาตีละมาตีละปั่นไปปั่นไปปั่นไป ปั่นไปอู้บ่มีเกือบแรงมาท่าน
I will lead the charge.
ไงต้องได้ซื้อเกือบอีหลีตัวนี้
Demacia marches as one.
ห่วยห่วยห่วยอย่างนั้นเฮ็ดหยังมาวะผมเปิดแมปโอ้มันมีบอร์ด ไล่ไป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 เออขอเจ็บขอเจ็บซอยขอเนี้ยซอยขอเนี้ย
Forge onward.
โบโบก็ให้ เปิดก๊อตแล้วแล่นออกโอเคโอ้เจ็บห่วย มาแล้ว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  ออกก่อนข่อยออกก่อน <laughs> บ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้ว ไปแล้วแล่นแล้วสิสปีดแล้ว ทัดบ่ทัดบ่เว้ยรอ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  เกือบตายโอเคขาได้ <laughs> เอ้าข่อยว่าข่อยวาบแล้วไหม
By law or by
ซื้อไหนก่อนวะซื้อเกือบมาเรียนก่อนเรียนแดนซ้ายเลย ซื้อเกือบแล้วก็อันนี้พี่ออเดอร์ไว้ หัวใจนี่ละเพิ่มพลังชีวิตไปเฮา นี่หน้าปลาเฮามาท่านมานึงอ่ะ เอาไม่ดู มีเกือบแล้วแล่นหันอยู่บัดที่เนี่ย
This world needs hope.
จะกลางเข้าไปใส่ เอ้าที่มาขาได้ซีตัวเนี่ย ตีไปตีไป เอาอันติกูมาแล้วมึงบัดที่นี่ แดงเข้ากลางบ่เหรอ เข้ากลางก่อนนะ เข้ากลางแล้วเบิ่งก่อนดู มันมีบอร์ดไหมได้ต้องอ้อมแน่อ้อมแน่ อ่ะค่อยปักไว้นี่เด้อปักไปมุ้งนี่ก่อน จะแล่นเข้าตอนพวกเจ้าพร้อม แต่ตอนนี้ข่อยพร้อมแล้วข่อยแล่นเขาแล้ว พร้อมแล้วข่อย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 พร้อมแล้วมาแม่มาแม่มาแม่เจ้าพวกมา ห่วย เอาคือบ่ขามัน ขามันเถอะแม่ เอาตายเองนะนี่ เอาอีกนิดเดียวโอ้ยบ่ตาย อีหยังวะ ข่อยบ่น่าเข้าไปเลย ไม่ก็ได้วะ มากลับเรียนข่อยก็ได้ อุ้ยตีแห้งได้ล่ะ มิดอีวูเหรอเนี่ย มิดอีโวลูชั่นผุดเด้ มิดจากล่างผุดนี่ว่า
Middle turret is under attack.
มาข่อยแล่นใส่แล้วที่นี่
We fight for those who cannot.
อ่ะข่อยปั่นก่อนปั่นก่อนเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป เอาดูเอาดู เจ้าปฏิยัง เอาเจ้าปฏินี่โอเคเดี๋ยวข่อยอยู่เรียนให้เด้อ จ้าเอ๋สวัสดีชาวโลก ดาบเจ้ามางามเถอะวะ
Protect our land.
Enemy slain.
โอเคข่อยปั่นก่อนที่นี่หาเงินหาเงินก่อน แค่รีบอยู่ข่อยก็ปั่นตัว
The vanguard.
นี่ทุบหัวไปแค่รีสิไปแกล้งกลาง เป็นโอกาสดีที่จะได้ฟาร์ม
Ally slain. Killing spree.
ถ้าทีมมันก็ไปเลยเด้ ฟาร์มมาฟาร์มฟาร์มอันนี้ก็มานำเออนี่ละเออนี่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  ได้มันได้ใส่ได้ใส่ เอาเออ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  เออเออ นี่ถอยก่อนถอยก่อนกูเจ็บกูเก็บกูเจ็บกูเจ็บหลาย ห่วยห่วยแบบนี้บ่ดีแบบนี้บ่ดีถอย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  คือตีแห้งเถอะวะ ถอยก่อนตัวเฮา อุ้ยตัวคลิปตัวนี้น่าล่อตาล่อใจ
The Rift Herald has
เออเรียบร้อย ไปกลับได้เฮาที่นี่
Justice by law or by sword.
กลับก่อนกลับก่อน นี่พลังชีวิตมาแล้ว
This world needs hope.
Top turret is under attack.
เอากลับมาแม่กลับมาแม่หำปั๊มเจ้าสิแตกได้นี่
Middle turret is under
แล่นหันแล่นหัน ติดสปีด
Shut down.
ติดสปีด
Under attack.
แลนแลนแลนโอ้สูสีแต่ละเกมนี่อู้ข้างเทิงมันเอาปั๊มเฮาได้นี่
I stand ready.
ข้างล่างโอเคข่อยกันได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข่อยเห็นยังวะเห็นยังวะบ่ทันมันวะ นะเฮาก็ฟาร์มมาก่อน นี่เฮาตัวนี้ก่อนเฮาตัวนี้ก่อนเฮาตัวนี้ก่อนโอเค
Under attack. Your team has slain the Rift Herald. Engage. Top turret is under attack.
นี่นี่มาที่หลังมาที่หลังรถเกาะรถเกาะ เออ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  มันมาแล้วถอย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 
We fight for those
ห่วยบ่ทันบ่ทันบ่ทัน
Enemy turret destroyed.
เพิ่มพลังชีวิตก่อนเขาต้องกันเด้ คือว่าข่อยต้องเพิ่มกรอบวะ คือว่าข่อยต้องเพิ่มกรอบวะ ตีมินเนี่ยนข่อยเคลียร์มินเนี่ยนก่อนเคลียร์มินเนี่ยน กินกูไม่ได้หรอกกินกูไม่ได้หรอกมาแล้วทีมกูมาแล้ว
Strength of democracy.
Enemy slain.
เออถอยผิดทางคอยไปผิดทางโอเคออกมาได้
Enemy slain.
เรียบร้อยเขาได้ขายอยู่ ฟิกเกอร์ผิดทางหามันคนหนึ่งเนี่ย
Middle turret is under attack.
โอเคเขาได้ดาบอันนี้ละได้กวนตัวละบนดาบ นี่ซื้อไป
This world needs hope.
ออกนี่ก่อนเนาะ
Enemy turret destroyed.
ของคือจังมันเป็นของซับเนาะ <laughs>
Enemy turret destroyed.
ไปเขาเล่นกลาง สวัสดีมาคำน้อย
Is under attack.
ข่อยมาแล้ว
Engage.
ข่อยมาแล้ว อีไหน อีไหนมันสิตีป้อมเฮาอีนี่บ่ เขาติดสปีดแลนใส่แล้วข่อยทุบหัวแล้ว ได้เสยปะ
Enemy.
โอเคเขาเคลียร์ได้อยู่ ข่อยตั้งบอร์ดให้ตัวนี้ละ บอร์ดอีกนึง ก็จะเอาไว้มุมนี้
We fight those who cannot.
นำมันมา ฟาร์มจะได้เห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลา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 ยถอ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 ย แล่นหันแล่นหันเปิดโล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 ซอยก่อนแน่ซอยก่อนแน่ซอยก่อนแน่ ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ข่อยมีโลข่อยมีโลหมุนหมุนหมุนเรียบร้อยบ้งวะ ทุบหัวทุบหัว
Slain an enemy.
<laughs> ไม่ได้กินก็ดอก
Vile scourge.
<coughs> เนี่ยเสด็จติดข้อก่อนน้ำ บอกแล้ว
Enemy slain.
Marches as one.
จอคอไปน้ำ ของเขาเริ่มแห้งเรียบมาที่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกรตีมั่วตายเกือบตายวะเกือบตายย้อนมังกร <laughs> มันนี่อุ้ยหมอนี่เป็นตาฟ้ามดีแต่วะ
Enemy turret destroyed.
This world
ก็ต้องเพิ่มกอไปก่อนเอาไปแลนบวกตัว มาที่หลับคำน้อย อุ้ยตรงกลางยังอุ้ยหมูเข้าถึกหมูเข้าขาได้ปะเนี่ย
Dragon.
อุ้ยหมูเข้าขาได้เสือปะ
Three.
โอเคข่อยปั้นแล้วข่อยปั้นคลิปดังเดียวตอนนี้ นี่รวยบอกเลยว่ารวย
Protect our land.
มีอย่างบ่มีอย่างบ่ เฮ้ยมันแรงขึ้นมาเหรอวะถอยก่อนตัวขามันแรงเดี๋ยวเอ้า อีหยังมันยอมแพ้เลยวะโอ้ยบ่ม่วนเลย อีหยังเนี่ย <laughs> ถึงกับยอมแพ้ปะ โอ้ย ไปไว้ผู้ดมมูเจ้า <laughs> เอาไปตึกใจไปให้สู้คน ดำเนินการต่อตัว นี่อย่างเนี้ยเนี่ย ยังนี่ติดตั้งบอร์ดเอาข่อยเล่นซับเนาะติดตั้งบอร์ดตัว อีหยังว่าเลย ขา2แอซิด3ตาย1บ่ แอซิดโอ้ซ้ำๆกันได้ว่าโอ้มีผู้นี้ไว้แล้วแอซิดหลายตรงมาหาเทีย ไปเอาไปสมิงก้อนพลาดนี่ไปแล้วไป